สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงแนวคิดที่น่าสนใจมาก ๆ นะคะ ชื่อว่า Wealth Thinking ค่ะ ซึ่งมาจากหนังสือ Wealth Thinking สร้างความมั่งคั่งจากจิตใต้สำนึกของคุณเคลลี่ชเวนะคะ
ครับผม
ข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้เนี่ยมาจากประสบการณ์ตรงของผู้เขียนเลยนะคะ
ครับ
คือจากคนที่พื้นเพเดิม ครอบครัวเป็นเกษตรกรแบบว่าฐานะยากจนมีหนี้สินเคยทำงานโรงงานด้วย
ครับผม
แต่กลับพลิกชีวิตตัวเอง สร้างธุรกิจ Kelly Deli จนโด่งดังไปทั่วโลกได้เลยค่ะ
น่าทึ่งมากครับ
ค่ะ เป้าหมายการคุยกันวันนี้ของเราก็คืออยากจะทำความเข้าใจแก่นของแนวคิดเนี้ยค่ะ รวยตั้งแต่จิตใต้สำนึก มันคืออะไรกันแน่ แล้วมีองค์ประกอบสำคัญอะไรบ้าง แล้วก็มีเคล็ดลับไหนที่แบบน่าสนใจเอาไปปรับใช้ได้จริงบ้าง เพื่อดูว่าความคิดความเชื่อข้างในของเราเนี่ย มันส่งผลต่อความมั่งคั่งในชีวิตจริงของเราได้ยังไง
ครับผม
เรื่องราวชีวิตผู้เขียนเองนี่ก็โอ้โห เป็นกรณีศึกษาที่น่าทึ่งมากเลยนะคะ
ใช่ครับ
จากจุดที่เรียกว่าติดลบเลย สู่ความสำเร็จระดับนานาชาติได้ มันเหมือนเป็นเครื่องยืนยันแนวคิดในหนังสือเล่มนี้ไปในตัวเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มสำรวจแนวคิดนี้กันเลยดีกว่านะคะ
ครับ
หัวใจหลักที่หนังสือพูดถึงคือ เรารวยตั้งแต่จิตใต้สำนึก
อืม
ฟังดูเหมือนเป็นแนวคิดเชิงจิตวิทยา หรือว่าพลังความคิดอะไรแบบนั้นหรือเปล่าคะ มันทำงานยังไงกันแน่คะ
ใช่ครับ แก่นของมันคือการปรับเปลี่ยนที่ระดับจิตใต้สำนึกเลยครับ คือถ้าเราสามารถปลูกฝังความคิด ความเชื่อ แล้วก็กรอบความคิดหรือ mindset ที่ถูกต้องลงไปได้เนี่ย การกระทำแล้วก็ผลลัพธ์ในชีวิตของเรา ก็จะค่อยๆ ปรับตามไปสู่ความมั่งคั่งที่เราต้องการได้ครับ
อ๋อค่ะ
แต่สิ่งที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็อาจจะต่างจากแนวคิดพัฒนาตัวเองอื่นๆ หน่อยก็คือ wealth thinking เนี่ยมันไม่ใช่แค่การคิดบวกแบบผิวเผินนะครับ แต่มันเป็นการบูรณาการ 3 ส่วนเข้าด้วยกันเลย คือจิตใต้สำนึก mindset ที่เหมาะสม บวกกับการลงมือทำ action ที่สอดคล้องกัน แล้วก็บวกกับคุณค่า values โดยเฉพาะในมิติของมนุษยธรรม การสร้างประโยชน์ให้คนอื่น แล้วก็ความสัมพันธ์ที่ดีด้วยครับ มันคือการมองความมั่งคั่งในภาพรวมที่กว้างกว่าแค่เรื่องเงินนะครับ
อืม ค่ะ เข้าใจประเด็นเลยค่ะ คือไม่ใช่แค่คิดอย่างเดียว แต่ต้องทำด้วย แล้วก็ต้องมีคุณค่าเป็นฐานกำกับไว้อีกที
ถูกต้องครับ
ทีนี้หนังสือบอกว่าการจะไปถึงจุดนั้นได้เนี่ย ต้องมีสิ่งที่เรียกว่ารากฐานความคิด 7 ประการก่อน เหมือนเป็นเสาหลักทางความคิดเลยนะคะ สิ่งเหล่านี้คืออะไรบ้างคะ
ครับผู้เขียนเปรียบเหมือนการสร้างตึกเลยครับ ต้องมีฐานรากที่มั่นคงก่อน ซึ่งรากฐานทางใจ 7 อย่างเนี่ย อย่างแรกเลยก็คือ การรู้จักค่านิยมหลัก core value ของตัวเองจริง ๆ ว่าอะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตเราจริง ๆ เพื่อให้เป้าหมายที่เราตั้งเนี่ยมันสอดคล้องกับตัวตนของเรา ไม่ใช่เป้าหมายที่สังคมบอกว่าดี หรือว่าคนอื่นอยากให้เราเป็น
อื การเข้าใจค่านิยมตัวเองนี้สำคัญจริง ๆ นะคะ ไม่งั้นอาจจะวิ่งตามสิ่งที่ไม่ใช่ความสุขของเราจริง ๆ ก็ได้
ใช่เลยครับ ต่อมาคือความสามารถในการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดแล้วก็ลงมือทำ คือไม่ใช่แค่คิด แต่ต้องกล้าฟันธง แล้วก็เริ่มลงมือทำ ไม่ลังเล ไม่ผลัดวันประกันพรุ่ง ซึ่งอันนี้มันก็จะเชื่อมโยงกับการประกาศความตั้งใจออกไปด้วย เพื่อสร้างความมุ่งมั่นให้ตัวเองครับ
ค่ะ แล้วเรื่องของความเชื่อล่ะคะ เห็นพูดถึงทั้งความเชื่อแล้วก็ความศรัทธาสองคำนี้ต่างกันยังไงคะในบริบทนี้
เป็นคำถามที่ดีมากครับ ผู้เขียนเขาแยกสองระดับนี้ออกจากกันนะครับ ความเชื่อ belief เนี่ย คือการยอมรับว่าสิ่งนั้นมันเป็นไปได้ เช่น ฉันเชื่อว่าฉันสร้างธุรกิจนี้ได้ อะไรแบบนี้ แต่ความศรัทธา faith เนี่ย มันคือระดับที่ลึกกว่านั้นครับ มันคือความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าที่มันฝังลึกลงไปในจิตใต้สำนึกเลย แบบว่าไม่สั่นคลอนง่ายๆ แม้สถานการณ์ข้างนอกมันจะดูไม่ค่อยดีก็ตาม เหมือนกับรู้จากข้างในลึกๆ เลยว่ามันต้องสำเร็จ อาจจะยกตัวอย่างง่าย ๆ นะครับ ความเชื่อเหมือนเราเห็นแสงไฟปลายอุโมงค์ แต่ความศรัทธาคือการเดินหน้าต่อไปในอุโมงค์แม้จะยังมองไม่เห็นแสงไฟเลยนะ แต่รู้แน่ ๆ ว่ามันมีอยู่จริง
โอ้โห อธิบายได้เห็นภาพเลยค่ะ เป็นระดับความเชื่อมั่นที่แบบหนักแน่นมากๆ ไม่หวั่นไหวเลย
ครับผม นอกจากนี้ก็ยังมีความมั่นใจในตัวเอง confidence ซึ่งอันนี้มันจะค่อยๆ โตขึ้นมาเมื่อเรามีรากฐานอื่น ๆ ที่แข็งแรงแล้ว และข้อสุดท้ายที่ผมว่าน่าสนใจมากคือ การตั้งคำถามกับตัวเองเสมอ
ตั้งคำถาม
ครับ แต่ไม่ใช่การสงสัยในความสามารถตัวเองนะครับ แต่เป็นการถามเพื่อเตรียมพร้อม เช่น เอ๊ะ ถ้าแผน A ไม่ work แผน B คืออะไร หรือถ้าเจออุปสรรคแบบนี้เรารับมือยังไงดี เป็นการคิดเผื่อแล้วก็หาทางป้องกันหรือแก้ปัญหาล่วงหน้าไว้ก่อน รากฐานทั้ง 7 ข้อนี้แหละครับ ที่ทำให้การกระทำของเรามันมีพลัง มีทิศทางที่ชัดเจนขึ้น
ฟังดูเป็นรากฐานที่ครอบคลุมมาก ๆ เลยนะคะ ทั้งเรื่องเป้าหมายหรือค่านิยม การลงมือทำ การตัดสินใจ พลังใจอย่างความเชื่อศรัทธา ความมั่นใจ แล้วก็การเตรียมพร้อมคือการตั้งคำถาม ทีนี้พอเราเข้าใจเรื่องรากฐานแล้วคำถามสำคัญเลยคือ แล้วเราจะสร้างแล้วก็ฝังรากฐานเหล่านี้ลงไปในจิตใต้สำนึกได้ยังไงให้มันเกิดผลจริง ๆ เห็นว่าผู้เขียนมีเคล็ดลับเชิงปฏิบัติที่เรียกว่า 7 นิสัยสร้าง wealthinking ด้วย ตรงนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ มีอะไรบ้างคะ
ครับ ผู้เขียนเขาก็ให้แนวทางปฏิบัติมา 7 ข้อเลยครับ เหมือนเป็นเครื่องมือช่วยตอกย้ำแล้วก็ปลูกฝังแนวคิด wealthinking ให้กลายเป็นนิสัยติดตัวเราไปเลย ข้อแรกนะครับ คือตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนและเป็นรูปธรรมละเอียดให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยครับ เช่นแทนที่จะบอกว่าอยากมีธุรกิจ ก็ระบุไปเลยว่า ภายใน 5 ปี ฉันจะเป็นเจ้าของธุรกิจ ประเภทธุรกิจที่สร้างกำไรสุทธิปีละจำนวนเงิน บาท มีลูกค้าประจำจำนวนราย แล้วก็มีผลกระทบเชิงบวกต่อสังคมในด้านระบุ คือยิ่งชัด จิตใต้สำนึกเรายิ่งรับรู้ แล้วก็ยิ่งหาวิธีไปถึงเป้าหมายนั้นได้ง่ายขึ้นครับ
โอ้โห ต้องลงรายละเอียดขนาดนั้นเลยเหรอคะ เพื่อให้ภาพมันชัดจริง
ใช่ครับ เพื่อให้เรากับจิตใต้สำนึกเห็นภาพเดียวกันไปเลย ข้อต่อมาคือ ขีดเส้นตาย deadline ที่ชัดเจนให้กับเป้าหมายนั้นด้วย เช่น ต้องทำให้สำเร็จภายใน 18 เดือน หรือว่าก่อนสิ้นปีหน้า อะไรแบบนี้ครับ การมี deadline มันจะช่วยสร้างแรงผลักดันให้เราต้องลงมือทำอย่างจริงจังมากขึ้น
ๆ อันนี้เห็นด้วยเลยค่ะ ไม่มี deadline ก็เหมือนไม่มีแรงกระตุ้นจริง ๆ เนาะ
ครับผมข้อ 3 ที่ผู้เขียนเน้นมาก ๆ เลย คือการจินตนาการอย่างเป็นรูปธรรม visualization ครับ เขาแนะนำให้ใช้เวลาวันละ 2 ครั้ง เช้ากับเย็น ครั้งละสัก 3-5 นาที หลับตาแล้วก็สร้างภาพตัวเองที่บรรลุเป้าหมายนั้นแล้ว ให้ชัดเจนที่สุด รู้สึกถึงความสำเร็จ ความสุข ความภูมิใจ ราวกับว่ามันเกิดขึ้นจริงแล้วตรงหน้าเลย การทำซ้ำๆแบบนี้เป็นการโปรแกรมจิตใต้สำนึกที่มีประสิทธิภาพมากๆครับ
เหมือนเป็นการสร้างพิมพ์เขียวความสำเร็จในใจเราก่อนจะลงมือทำจริงเลยนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ ข้อ 4 คือ วางแผนปฏิบัติที่เป็นไปได้ คือพอมีเป้าหมายใหญ่แล้ว ให้ซอยย่อยออกมาเป็นขั้นตอนเล็กๆ ที่เราจัดการได้ แล้วก็เริ่มลงมือทำได้ทันที เช่น ถ้าเป้าหมายคืออยากเขียนหนังสือ ขั้นตอนแรกอาจจะเป็นกำหนดโครงเรื่องก่อน ขั้นต่อไปก็ตั้งเป้าเลย เขียนวันละหนึ่งหน้า แล้วก็ค่อยๆทำไปทีละขั้น การเห็นความคืบหน้าเล็กๆ ทุกวันเนี่ย มันช่วยสร้างกำลังใจได้ดีกว่า รอลงมือทำก้อนใหญ่ทีเดียวครับ
จริงค่ะ การซอยเป้าหมายใหญ่ออกมานี่ช่วยให้รู้สึกว่า เออ มันไม่ไกลเกินเอื้อมจริง ๆ นะคะ
ครับสี่ข้อแรกนี่เป็นการเติมสิ่งที่เราต้องการเข้าไปนะครับ ทีนี้ผู้เขียนเขายังให้ความสำคัญกับการเอาออกด้วย นั่นคือการทิ้งนิสัยที่ไม่ดี 3 ประเภทที่คอยฉุดรั้งเราไว้นะครับ
การเอาออกนี่ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยค่ะ มีอะไรบ้างคะที่ควรทิ้งไป
ผู้เขียนระบุไว้ 3 อย่างครับ 1. คือการดื่มเหล้าที่มากเกินไป ซึ่งมันบั่นทอนทั้งเวลาสุขภาพแล้วก็สติทำให้เราหลุดโฟกัสจากเป้าหมายได้ง่าย ๆ 2. คือการเล่นสนุก หรือใช้เวลาไปกับกิจกรรมที่ไม่สร้างสรรค์ หรือไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อเป้าหมายระยะยาว อันนี้อาจจะรวมถึงการใช้โซเชียลมีเดียแบบไร้จุดหมาย หรือกิจกรรมบันเทิงที่กินเวลาชีวิตเรามากเกินไป และ 3 คือการปาร์ตี้สังสรรค์ที่เน้นปริมาณมากกว่าคุณภาพ โดยเฉพาะถ้าเป้าหมายคืออยากสร้าง connection แต่กลับเสียเวลาเสียพลังงานไปโดยไม่ได้ผลลัพธ์ที่คุ้มค่ากลับมา
อืม
ประเด็นเรื่องการเอาออกนี่ก็น่าชวนคิดต่อนะครับว่า จริง ๆ แล้วในแต่ละวันแต่ละสัปดาห์เนี่ยเราใช้เวลาซึ่งเป็นทรัพยากรที่จำกัดที่สุดของเราไปกับอะไรบ้าง และมันสอดคล้องสนับสนุนเป้าหมายที่เราตั้งไว้ หรือว่ากำลังเบี่ยงเบนเราออกจากเส้นทางโดยไม่รู้ตัวหรือเปล่า
เป็นคำถามที่ต้องกลับมาทบทวนการใช้เวลาของตัวเองอย่างจริงจังเลยค่ะ แล้วอีกสองนิสัยที่เหลือล่ะคะคืออะไร
อีก 2 ข้อสุดท้ายจะเน้นการตอกย้ำเป้าหมายครับ คือเขียนเป้าหมายสำคัญที่สุด 1 ประโยค หรือเป็นภาพความฝันหลักของเรา แล้วก็นำไปติดไว้ในที่ที่เห็นได้บ่อยๆ ครับ เช่นหน้ากระจก โต๊ะทำงาน หน้าจอคอมพิวเตอร์ เพื่อให้มันผ่านตาแล้วก็เตือนใจเราตลอดเวลา
อ๋อ เหมือนเป็นการโปรแกรมตัวเองผ่านการมองเห็นซ้ำๆนะคะ
ใช่ครับ และข้อสุดท้ายซึ่งอันนี้อาจจะฟังดูแปลกที่สุด คือตะโกนหรือกล่าวเป้าหมายความฝันนั้นซ้ำๆวันละ 100 ครั้งครับ
โห100ครั้งเลยเหรอคะ
ครับ ผู้เขียนเขาเชื่อว่าการเปล่งเสียงออกมาด้วยความรู้สึก ด้วยความเชื่อมั่นเนี่ย มันเป็นการส่งสัญญาณที่ส่งพลังมากๆ ไปยังจิตใต้สำนึกโดยตรงทำให้มันจดจำแล้วก็เชื่อในเป้าหมายนั้นอย่างแท้จริง แต่ถ้าไม่สะดวกตะโกน การพูดกับตัวเองในใจ หรือพูดเบาๆ แต่ทำสม่ำเสมอ ก็น่าจะได้ผลเหมือนกันครับ
ครบถ้วน 7 ข้อเลยนะคะ ทั้งตั้งเป้าให้ชัด กำหนดเวลาจินตนาการ วางแผนลงมือทำ กำจัดนิสัยเสียออกไป ตอกย้ำด้วยการเขียนและการพูด ฟังดูเป็นระบบที่ค่อนข้างเข้มข้น แต่ก็น่าลองนำไปปรับใช้ดูค่ะ แต่มีอีกประเด็นที่คิดว่าสำคัญมากๆเลย คือหนังสือเน้นว่า well thinking ไม่ใช่แค่เรื่องเงินเพียงอย่างเดียว จุดนี้ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะว่า ความมั่งคั่งในความหมายนี้มันครอบคลุมอะไรบ้าง
ครับ จุดนี้สำคัญมากจริง ๆ ครับ แล้วก็ทำให้แนวคิดเนี้ยมันมีมิติที่ลึกซึ้งขึ้นมาก คือผู้เขียนมองว่าความร่ำรวยหรือความมั่งคั่งที่แท้จริงเนี่ย มันไม่ได้วัดค่าด้วยตัวเลขในบัญชีธนาคารเท่านั้นนะครับ แต่คือการมีชีวิตที่สมบูรณ์ในหลาย ๆ ด้าน ซึ่งมันรวมถึงการมีความเป็นมนุษย์ที่ดีงาม การมีความสุขที่แท้จริงในใช้ชีวิต การมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง และที่สำคัญมาก ๆ คือ การสามารถแบ่งปันและสร้างประโยชน์คืนให้กับผู้อื่นและสังคมได้ครับ
อ๋อค่ะ
ในมุมมองนี้นะครับ เงินเป็นเพียงเครื่องมือสำคัญอย่างหนึ่ง ที่ช่วยให้เรามีทางเลือกมากขึ้น มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และที่สำคัญคือ เพิ่มศักยภาพให้เราสามารถช่วยเหลือ แบ่งปัน แล้วก็สร้างผลกระทบเชิงบวกให้กับโลกได้มากขึ้น มันไม่ใช่เป้าหมายสุดท้ายในตัวเองนะครับ
อืม
ถ้าเราลองเชื่อมโยงเรื่องนี้กลับไปที่ภาพใหญ่ จะเห็นว่ามันกลับไปสัมพันธ์กับเรื่องค่านิยมหลัก core value ที่เราคุยกันตอนแรกเลยครับ หากค่านิยมหลักของเราคือการช่วยเหลือผู้คน การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีหรือการเติบโตทางจิตวิญญาณ ความมั่งคั่งที่แท้จริงมันก็ต้องสะท้อนคุณค่านี้ออกมาด้วย ไม่ใช่การมีเงินเยอะแยะ แต่ชีวิตด้านอื่นกลับว่างเปล่าหรือขัดแย้งกับคุณค่าของตัวเอง
ชัดเจนเลยค่ะ มันคือความมั่งคั่งที่มีความหมาย แล้วก็สมดุลในทุกมิติของชีวิตจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ
เอาละค่ะ เราคุยกันมาพอสมควรแล้ว ทั้งแนวคิด รากฐานความคิด 7 ประการ นิสัยปฏิบัติ 7 ข้อ แล้วก็ความหมายที่ลึกซึ้งของ Wealth Thinking ถ้าจะให้สรุปเป็นแก่นสำคัญ หรือเคล็ดลับที่จับต้องได้ที่ผู้ฟังอาจจะลองนำไปปรับใช้ได้เลย จะมีอะไรบ้างคะ ภาพรวมทั้งหมดนี้กำลังบอกอะไรกับเรา
ได้ครับ ถ้าจะกลั่นออกมาเป็นหลักการสำคัญสำคัญที่นำไปปรับใช้ได้เลยนะครับ อาจจะสรุปได้ประมาณนี้ครับ 1. เริ่มต้นที่ภายใน คือต้องสำรวจแล้วก็ปรับเปลี่ยนความเชื่อในระดับจิตใต้สำนึกของเราก่อน ให้เชื่อมั่นว่าเราคู่ควร และเราสามารถสร้างความสำเร็จ ความมั่งคั่งในแบบที่เราต้องการได้จริง ๆ 2. เป้าหมายต้องชัดเจนและมีกรอบเวลา แปลงความฝันลอยๆ ให้เป็นเป้าหมายที่วัดผลได้ มี deadline แน่นอน เพื่อสร้างทิศทางแล้วก็แรงขับเคลื่อนครับ 3. ใช้พลังของจินตนาการนำทาง ฝึกสร้างภาพความสำเร็จและความรู้สึกที่ต้องการในใจเราอย่างสม่ำเสมอทุกวัน หรือ visualization เพื่อโปรแกรมจิตใต้สำนึกให้ทำงานสอดคล้องกับเป้าหมาย 4. ลงมือทำสม่ำเสมอแม้เป็นก้าวเล็กๆ อันนี้สำคัญมากครับ ความต่อเนื่องสำคัญกว่าขนาดของการกระทำ การลงมือทำอะไรบางอย่างที่มันสอดคล้องกับเป้าหมายทุกๆวัน จะสร้างโมเมนตัมแล้วก็การเปลี่ยนแปลงได้จริงครับ
การลงมือทำอย่างต่อเนื่องนี่ดูเหมือนจะเป็นหัวใจสำคัญมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ มันคือการเชื่อมโยงความคิดกับการกระทำจริง ๆ ต่อมาคือตัดสิ่งรบกวนและนิสัยที่เป็นอุปสรรค คือต้องประเมินอย่างจริงจังเลยว่า อะไรคือสิ่งที่ดึงเราออกจากเป้าหมาย เช่นการใช้เวลาไม่คุ้มค่า พฤติกรรมที่บั่นทอนสุขภาพ หรือความบันเทิงที่มากเกินไป แล้วก็ค่อยๆ ลดละเลิก เพื่อเปิดทางให้กับพฤติกรรมที่ส่งเสริมเป้าหมายของเราครับ 6. ตอกย้ำเป้าหมายอย่างต่อเนื่อง ใช้เครื่องมือต่างๆ เช่น การเขียนเป้าหมายแปะไว้ในที่ที่เห็นบ่อยๆ หรือการพูดการยืนยันเป้าหมายกับตัวเองซ้ำๆ เพื่อให้จิตใต้สำนึกมันซึมซับแล้วก็จดจำ และสุดท้าย นิยามความมั่งคั่งให้มีความหมาย คืออย่าลืมว่าความมั่งคั่งที่แท้จริงตามแนวคิดนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่รวมถึงความสุข ความสัมพันธ์ที่ดี การเติบโตภายใน และความสามารถในการแบ่งปันสร้างประโยชน์ให้ผู้อื่นด้วยครับ
เป็นชุดเคล็ดลับที่ครอบคลุมดีมากๆเลยค่ะ ตั้งแต่เรื่องของ mindset ไปจนถึง action แล้วก็ values เลยนะคะ
ครับ โดยสรุปแล้วนะครับ หัวใจของ wealth thinking ก็คือการผสานพลังของความคิดในระดับจิตใต้สำนึก ที่ถูกปรับจูนให้สอดคล้องกับเป้าหมาย เข้ากับการลงมือทำอย่างมีวินัยและสม่ำเสมอ โดยมีค่านิยมที่ดีงามเป็นแกนกลางนำทางครับ ความสำเร็จและความมั่งคั่งที่ยั่งยืนและมีความหมายในมุมมองนี้ จึงไม่ใช่เรื่องของโชคช่วยหรือว่าทางลัดอะไร แต่มันเป็นกระบวนการที่เราต้องสร้างขึ้นมาด้วยความตั้งใจแล้วก็ความเพียรพยายามครับ
ขอบคุณมากค่ะ เป็นการสรุปที่ช่วยให้เห็นภาพรวม แล้วก็ความเชื่อมโยงของแนวคิดทั้งหมดได้ชัดเจนขึ้นมากๆเลยค่ะ
ยินดีครับ
เอาละค่ะ หลังจากที่เราได้เจาะลึกแนวคิดและเคล็ดลับต่างๆ จาก Wealth Thinking กันไปแล้วนะคะ มีคำถามสุดท้ายที่อยากฝากไว้ให้ผู้ฟังแต่ละคนได้ลองนำกลับไปขบคิดกับตัวเองดูค่ะ ลองสำรวจดูนะคะว่ามีความเชื่อลึกๆอะไรบ้างในจิตใต้สำนึกของเรา ที่อาจจะกำลังทำหน้าที่เป็นเหมือนเพดานจำกัดศักยภาพของเราอยู่ หรือเป็นกำแพงขวางกั้นเราจากความมั่งคั่งในแบบที่เราปรารถนา ซึ่งความมั่งคั่งนี้อาจจะเป็นเรื่องเงิน การงานความสัมพันธ์หรือความสุขก็ได้นะคะ แล้วถ้าให้เลือกการกระทำเล็กๆ เพียงอย่างเดียวจากแนวคิด Wealth Thinking ที่เราคุยกันวันนี้ ที่รู้สึกว่าโดนใจ หรือน่าจะทำได้จริง และสามารถลองนำไปปรับใช้ได้เลยตั้งแต่วันนี้ เพื่อเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง การกระทำนั้นคืออะไรคะ